ภาพจำของฮ่องกงคือเมืองเศรษฐกิจที่รายล้อมไปด้วยตึกสูงและชีวิตแบบ Nightlife ตามฉบับที่นักท่องเที่ยวต้องการ หากบรรยากาศของเกาะเพ่งเจ้าที่อยู่ไม่ไกลจากย่านธุรกิจของฮ่องกงกลับพบภาพวิถีที่ต่างไปจากนั้น เพราะไม่เพียงรายล้อมไปด้วยธรรมชาติชายฝั่งทะเล หากยังตกแต่งด้วยสตรีทอาร์ตที่สามารถถ่ายรูปเช็คอินได้ทั่วทั้งเกาะ บรรยากาศที่ต่างไปเลยทำให้เกาะที่ในอดีตเคยขึ้นชื่อเรื่องการผลิตเครื่องหนัง ปัจจุบันถูกผลักดันให้เมืองรองแห่งนี้กลายเป็นอีกหมุดหมายของการท่องเที่ยว ด้วยการใช้ภาพยนตร์เป็นสื่อกลาง
Looking for my mom.
กระตุ้นการเดินทาง ของผู้คนจากหลายประเทศใน
Your mom is missing.
I really need to find her.
เอเชีย ผ่านผลงานภาพยนตร์
Maybe she doesn't want to be found.
เรื่อง Under Parallel Skies
Sometimes these little transitions, these little changes.
ที่การท่องเที่ยวฮ่องกงให้ทุนสนับสนุนผู้สร้างหนังชาวฟิลิปปินส์โดยดึงนักแสดงแม่เหล็ก แดนพันเกาะ
Just hoping that she mentioned something to you
อย่างจา เนลาซาวาดอร์มาประกบคู่พระเอกสุดฮอตของไทยที่มีฐานแฟนคลับ
before she left.
Paris,
ทั่วโลกอย่าง วินเมธาวิน
is it okay if I go to the city tomorrow?
I'll go with you.
สำหรับใครที่ เป็นแฟนของหนุ่มวินเมธาวินนะคะ
Is it okay if I go alone?
เชื่อว่าต้องจำฉากนี้ค่ะ เป็นคาเฟ่นะคะ ร้านกาแฟที่อยู่ในหนังเรื่อง Under Parallel Sky ค่ะ ที่นี่นะคะก็คือเกาะเพ่งเจ้าค่ะ เป็นเกาะหนึ่งในฮ่องกงนะคะ ที่ใช้เป็นสถานที่ในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ แต่ว่านอกเหนือจากการเป็นโลเคชันถ่ายทำหนังแล้วนะคะ เกาะเพ่งเจ้าแห่งนี้ค่ะ ก็ยังตกแต่งด้วยของที่เรียกว่าน่าจะเป็นของที่นำมาจากในเมืองนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะเป็นการสะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่เข้าไปทำงานในตัวเมืองฮ่องกง แล้วก็เก็บเกี่ยวความทรงจำจากในเมืองค่ะนำมาตกแต่งเกาะนี้นะคะ ให้มีความผสมผสานทั้งความเก่าและความใหม่อยู่ด้วยกันนั่นเองค่ะ
Little transitions, these little changes, they define the true meaning of life.
I never thought that you were that smart.
การใช้นัก แสดงแม่เหล็กจากฝั่งไทยและ
I'm smart, huh?
Iris,
ฟิลิปปินส์มาเป็น จุดขาย
do you miss the Philippines?
เป็นกลยุทธ์ ที่ฮ่องกงใช้ส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติ
I guess it's
ยิ่งกับไทยและฟิลิปปินส์ที่มีข้อมูลปรากฏจากฮ่องกง Tourism Board พบว่าประเทศไทยและฟิลิปปินส์เป็นหนึ่งในประเทศแถบเอเชียที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเที่ยวฮ่องกงมากที่สุดร่วมกับไต้หวัน ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย มาเลเซีย และเกาหลีใต้ น่าสนใจว่าสถิติตั้งแต่ต้นปี 2024 จำนวนนักท่องเที่ยวของแต่ละประเทศเพิ่มขึ้นจากปีก่อนในช่วงเวลาเดียวกัน บางเดือนถึงขนาดโตขึ้นกว่า 100% ซึ่งนับตั้งแต่หลังสถานการณ์โควิด-19 ทางการฮ่องกงให้การสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรองมากขึ้น เพราะต้องการสร้างภาพจำใหม่ที่เป็นมากกว่าแค่แหล่งช้อปปิ้งและหมุดหมายของสายมู โดยในมุมมองของคนฮ่องกงส่วนหนึ่งก็คาดหวังว่า หลังจากนี้ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวจะได้อานิสงส์ฟื้นตัวตามไปด้วย
I think in Hong Kong, wellness started off grow dramatically during pandemic because everyone kind of stuck and having a lot of mental issue during that.
คุณจือวา ชวง
And actually, we got super popular during pandemic as well.
ผู้ประกอบการท่องเที่ยวชาวฮ่องกงมองว่า
Not just the wellness
ความเครียดจากการล็อกดาวน์คือปัจจัยหลักที่ทำให้คน อยากออกไปสัมผัสธรรมชาติ
reason, also because we were all locked
เทรนด์การท่องเที่ยวเชิง
within our own countries
สุขภาพ จึงได้รับความนิยมมากขึ้น
and regions. People can't really go travel out there.
ซึ่งเธอ ยังมองว่า ธุรกิจนี้ แม้เพิ่งเริ่มต้นใน
So it kind of
ฮ่องกงได้ไม่นาน
everyone within the country trying to explore
หากก็มีแนว โน้มที่จะเติบโตต่อไปได้
new places. So this localization as well. So people not just go
ไม่เฉพาะแค่สำหรับ คนฮ่องกง แต่ ยังรวมถึงชาวต่างชาติ
abroad to look
Your popcorn and follow me.
ด้วย
Action. หนังของหว่องกาไว
การใช้สื่อบันเทิงหนุนการท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่ฮ่องกงพยายามผลักดันอย่างต่อเนื่อง
ผมได้เห็นวิถีชีวิตในแต่ละวันของฮ่องกง แล้วผมก็เดินทอดน่องไปตามบันไดเลื่อน ที่น่าสนใจอื่นๆทำอีก
เป็นรูปธรรมที่สุดจากการแต่งตั้งนักแสดงหนุ่มมาริโอ
ทั้งร้านเล็กๆตึกแถวแบบดั้งเดิมร้านตัดผม
เมาเรอร์ ซึ่งมีฐานแฟนคลับทั้งในไทย จีน และฟิลิปปินส์ ให้เป็นยุวทูตของรางวัล Asian Film Awards ของฮ่องกง
ผมมาถ่าย 77 Heartwarmings
ซึ่งการท่องเที่ยวฮ่องกงก็เสือปืนไว คว้าตัวไปถ่ายคอนเทนต์ตามรอยสถานที่ท่องเที่ยวในฮ่องกงที่ปรากฏในภาพยนตร์
ถึงผมจะไม่ค่อยมีเวลา Dynamic industry again. Come join me and get ready for the cinematic adventure in Hong Kong.
หวังกระตุ้นการท่องเที่ยว อีกทางหนึ่ง ไม่เพียงหวังเม็ดเงินจากต่างชาติ หากอีกด้านฮ่องกงเองยังหวังเม็ดเงินจากคนในพื้นที่ โดยการชักจูงให้คนฮ่องกงเที่ยวเมืองรองมากขึ้นด้วยเช่นกัน พัสชนพงเพียจันทร์ ThaiPBS รายงานจากเขตบริหารพิเศษฮ่องกง